สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาคนเดียวแม่งไม่ชินชิบหายเลยไอสัตว์ <laughs> ก็ อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็เปลี่ยนก็คือไม่ได้เล่นเกมหานะ ก็คือไอ้ Roblox อะแม่งน่าเบื่อชิบหาย เราวันนี้เพื่อนแม่งไปฉีดวัคซีนด้วยเอ้ยนึกว่าอัดยังวะเนี่ย เอออะละละโอเคโอเค เป็นคลิปแรกนะที่ผมเล่น Minecraft ก็แบบ แล้วก็เล่นคนเดียวเลยโอ้โหแม่งไม่ชินชิบหายเลย เกมแม่งเหลี่ยมชิบหาย <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น Minecraft นี่เป็นเกมอยู่กับผมตั้งแต่เด็กเลย ก็ ใครเล่นไม่เป็นก็มาดูได้นะครับ ผมอาจจะแบบพูดน้อยไปนิดนึง แม่งไม่ชินแม่งไม่มีใครพูดด้วยเหมือนคนบ้า แม่งอยู่บ้านคนเดียวแล้วแบบต้องพูดกับกล้องไม่ใช่ พูดกับจอคอมอะไรเงี้ยโคตรปัญญาอ่อนอะ เออแต่ปกติคุยกับเพื่อนแม่งก็พูดกับจอคอมเนี่ยเออช่างเถอะ ว่าขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องแม่ง ติดคำนี้ครับไปละก็ต้องตัดไม้นะครับก็นี่ ไม้อะไรก็ได้ เรื่องของมึง นะมันก็ใช้ได้หมดแหละ อย่างแรกก็เอามาเปลี่ยนเป็นสักสี่อันแล้วก็ทำโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟทำนี้ครับก็เอาไม้ ไม้แพลง เติมให้มันครบสี่ช่องก็จะได้เป็น crafting table วางตรงไหนก็ได้ครับก็ แถวนี้มีลาวาด้วยถือว่าเป็น ถิ่นฐานที่ค่อนข้างดีเลย เอาลืมบอกไปเวอร์ชันที่ผมเล่นก็คือ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับก็ หาพื้นที่สร้างบ้านค่อนข้างยากก็ดูดิเนี่ยภูเขาแม่งเต็มเลยแต่นี่ผมเจอแล้วเนี่ยตัดไม้นิดหน่อย เออจริงแม่งก็มีหรอกเป็นร้อยต้นนะแก่ ฮะ นี่ครับอย่างแรกครับขวานเลย ขวานขวานทำ stick นี่เอา plank มาต่อสองอันมานี่จะต่อข้างบนข้างล่างก็ได้นะครับมันก็ต่อสองอันกันแหละ อ่ะขวานเอาแม่งไม่พออีกไอ้แก่ อ่ะ นี่ครับขวานคาแบบนี้ ด้านด้านซ้ายก็ได้ปะเออไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่ อ่าด้านซ้ายก็ได้นะครับก็ตัดไม้ไปเลย เป้าหมายคลิปนี้ผมอยากจะสร้างบ้านให้ได้สักหลัง นะ ไม่รู้ว่าจะอัดได้กี่ part อะ สองไหม เออไม่รู้ช่างแม่ง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เพราะมันไม่ชินอะอย่างที่ผมบอกไงเล่นอยู่แต่กับเพื่อนไอ้เหี้ย loser อยู่คนเดียวไม่เป็นอะ แต่จริงๆอยู่ในห้องอยู่บ้านอะไรผมชอบอยู่คนเดียว เวลามีเพื่อนแล้วมันไม่ส่วนตัว เดี๋ยวผมจะตัดไม้สักแป๊บแล้วก็ครับ เอ่อ พวกกับพี่แอกไปลงเหมืองนะครับ อยากได้สัก อยากได้หินสักนิดนึงอะ ถ้าอุปกรณ์หินมันจะดีมาก เอาอ๋อ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> โทษครับ โทษครับ ไม่ตั้งใจครับ โทษครับ มันหลุด มันหลุด นึกว่าผี เออจริงไม่ต้องหาพวกก็ได้เนี่ย เออช่างเถอะ แม่ง เห็นละ โคตรหินเลยนะครับ อุ้ย อ๋อ ไอ้แก่เอ้ย แม่งน่ากลัวชิบหาย สัตว์มืด มืดไอ้เหี้ย นี่ครับ pickaxe ก็หินก็ทำเหมือนกันเลย แต่แค่เปลี่ยนวัสดุจากข้างบนจากไม้ ไม้ ไม้ plank เนี่ยเป็นหิน เฮ้ย ก็กลัวมึงไอ้เหี้ย ตายซะไอ้ควาย อืม <laughs> ไม่ดีนะครับ อย่าทำในชีวิตจริงนะ ใครที่แม่งดูอยู่ แยกแยะให้ออกนะ ในเกม คนจริงผมไม่โหดร้ายครับ ผมไม่ฆ่าไก่ ผมต่อยเด็ก เฮ้ย เราเล่น เราเล่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขุดไปเลย เดี๋ยวผมจะทำ เอ่อ furnace เตาเผานะครับ จะได้ทำถ่านจากไม้ เพราะว่าแม่งมืดอะ <laughs> จะมืดยังวะเนี่ย ยัง ยัง เที่ยง <laughs> นี่ครับ เตาเผา ตามอันนี้ เอามาล้อมรอบ แปดอัน แล้วก็เหลือว่างไว้อันหนึ่ง ใช้หินนะครับ อย่าเสอะใช้ไม้นะ อืม วางเลย แล้วก็เวลาตัดไม้อะ ไม้มันจะแบบ ไม่ใช่ไม้ดิ ต้นไม้มันจะ เออ เนี่ย ใบไม้เนี่ยมันจะค่อยลงหย่อนลงมา จะมีโอกาส drop เป็น sapling นะครับ ก็คือต้นอ่อนสามารถขยายพันธุ์ได้ แบบนี้ นี่ก็ต้องรอสักพักมันถึงจะโต นี่ แล้วก็ เห็นเมื่อกี้ไหมครับที่ผมได้มา อันนี้ก็คือเป็น seed รู้จัก chocolate seed ไหมครับ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็น seed เอาไว้ปลูกข้าวนะ แต่ว่ายังไม่มีเคียวอ่ะ วิธีได้ก็คือต้องทุบไอ้ต้นเหี้ยนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโอกาสได้อยู่อะ ใครขี้เกียจก็ไปหาเหล็กมาเทน้ำเนี่ยได้อีกละ มันก็ไม่ได้ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็ถูไปเรื่อยๆก็ดีอยู่ จะเป็นแหล่งอาหารเราผมจะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์นะโอ้โหแม่ง เจ็บใจว่ะต้องฆ่าสัตว์อะ ฆ่าเพื่อนร่วมชะตากรรม เอ้ยหรือเปล่าวะ เออเพื่อนร่วมโลกชะตากรรมเหี้ยอะไรเลย อ่ะนี่ เอ้าไม่ใช่ <laughs> นี่ครับวิธีทำฐาน ฐานไม้เอา เป็นล็อกเอาไว้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแพลง พอเผาเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็น ฐานนี่เป็นชาโคล ทำทอชได้นะครับวิธีทำทอชก็ สามารถทำในตัวได้นี่ก็จะได้มาสี่อันนี้ แล้วไปแปะเลย บล็อกเนี่ยสว่างละ ยอดเยี่ยมมาระหว่างรอข้างบนมันเผาผมก็จะมาขุดเหมืองหรอ เอ๊ะ นี่ครับเป็นแร่ copper ช่วยแรกๆก็ไม่ต้องใช้นะครับไร้ประโยชน์ชิบหายปัญญาอ่อนแร่ควายสัตว์ <laughs> ข้ามไปเถอะ ผมว่าไม่รู้ว่าใช้ได้เหมือนกันใช้อะไรได้อะ ทำที่ขุดก็ไม่ได้อาจจะไว้ตกแต่งหรือใช้อะไรในอนาคตนะผมไม่ได้เล่นเกมเหลี่ยมนี่นานแล้ว อาจจะลืมอะไรไปบ้าง โทษด้วยนะครับ เอาแม่งหมดแล้ว ดูสิได้เท่าไหร่ล่ะ ห้าหนึ่งเหรอ อืมครับครับครับสิบอันก็ได้นะ ผมอยากให้หาฐานฐานเฉยๆถ้าหาฐานได้ก็ชีวิตสบายละ เฮ้ยไอ้เหี้ย โทษครับโทษครับ ตกใจครับผมตกใจ อุ้ยแต่ตรงนี้มันเป็นกาเวลอ่ะมันขุดยากว่ะแย่ละ โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าขุดไปขุดมาเจอเพชรนี่แบบแม่งโคตรดีใจอะ แต่แม่งไม่น่าเจอหรอกความสูงระดับเนี้ยเหี้ยอะไรไม่รู้หวังอะไรนะ เอ้า อ๋อ <laughs> ลื่นลื่นลื่นมันลื่นครับเหมืองมันร้อน เหงื่อไหล pickaxe หลุดมือเฉยเลย เออแล้วก็เวลาลงเหมืองแบบมืดๆอะหรือเปล่าวะมันจะมีเสียงแบบเฮ้อ ผมก็เลยปิดเสียงไปครับแม่งน่ากลัว เออ เกมเหี้ยนี่แม่งก็เหลี่ยมๆไม่มีใครเล่นด้วยกูก็กลัวดิสัตว์เฮ้ยเหมืองเหี้ยเคเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตกใจ เออ ลงเหมืองอาจจะไม่ใช่หนทางเท่าไหร่ครับ คลิปนี้แม่งอาจจะสั้นอ่ะ กูกลัวไอ้ โอ้ย กลัว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นแค่เป็นวีแม่งขนาดนี้เลยเหรอวะ เอามันจะมืดละ เอา ไม่มืดเร็วจังอ่ะ เอาสมจริงดีว่ะ สมจริงดีว่ะ ชอบชอบ มืดแม่ง monster เข้ามาเนี่ย เออ งั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย